ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ผมขอโบกมือลาและขอเชิญชวนแฟนมวยมาร่วมกันโบกมือลาไปพร้อมๆกันโบกมือลาวิธีการเดิมๆที่มันฉุดลังไม่ให้วงการมวยของเราพัฒนามีแต่จะแคบลงไปเรื่อยๆถ้าเราอยากให้วงการมวยเจริญเติบโตเราต้องกล้าแก้ไขในจุดที่มันไม่ถูกต้องเราต้องทำเพื่อวงการมวยไทยโดยรวมส่วนใหญ่ครับ
ตอนนี้เวทีก็วุ่นวายหน่อยวุ่นวายหน่อยนะเซียนมวยก็เข้าไปประท้วงนะครับ
สามขุนพลนอนุวัฒน์ยิมฟิตเปรี๊ยะเสียยะเมืองชนการันตีสามสิทธิ์หลักซึ่งจะขึ้นชกพร้อมกันในศึกมวยมันวันศุกร์วันที่สิบแปดกันยายนนี้มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมเอาไว้เป็นอย่างดีทั้งสามคนโดยสมิงเดชชิงแชมป์สภามวยไทยโลกรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์กับเดชศักดาสจโต้งปาจีนสั่งฟ้าพบเพชรจงรักวอสังวภัยและเพชรอนุวัฒน์พบเชอรี่ดวงใจพ่อมั่นใจทั้งสามผ่านฉลุยแฟนมวยติดตามได้ที่เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าถ่ายทอดสดในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเหนือธรณีฟิตดับสิบแสนวันอาทิตย์ที่สิบสามกันยายนนี้เตรียมรับชมคู่มวยระหว่างเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขหวดกับสิบแสนเครื่องครัวเทอร์โบชาร์กในศึกมวยไทยเจ็ดสีแฟนมวยรอติดตามเสาโทลั่นข้ามวิกแจ้งเกิดเสาโทสิเชฟบุญธรรมข้ามวิกดวลเอกลักษณ์สองสมานกาเมนในการชกศึกเกียรติเพชรบวกสองกาแฟมวยไทยวันเสาร์ที่สิบสองกันยายนนี้ณเวทีมวยอตกสามจังหวัดนนทบุรีแฟนมวยรักใครชอบใครอย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วยเพชรสุพรรณรอเปิดบ้านย้ำแค้นเพชรสุพรรณทรงพล เค เอ็น ซี ได้คิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์เป็นคู่เอกศึกยอดมวยวันทรงชัยวันเสาร์ที่สิบสองกันยายนนี้ณเวทีมวยธนากรสเตเดียมโดยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วรู้ทางกันดีอย่างแน่นอนรับรองใส่กันตั้งแต่ยกหนึ่งไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน